เอาละครับ ตอนนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยกำลังมีการสืบสวนครั้งใหญ่ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เป็นเรื่องที่อาจจะสั่นสะเทือนไปถึงวงการการเมืองได้เลยนะครับ เพราะคณะกรรมาธิการของรัฐสภากำลังไล่บี้เครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และที่น่าจับตาที่สุดก็คือเส้นสายที่เขาบอกว่าอาจจะโยงไปถึงนักการเมืองระดับบิ๊กๆเลยทีเดียว นี่คือคำประกาศจากตัวประธานคณะกรรมาธิการเองเลยนะครับ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า งานเนี้ยพวกเขาไม่ได้มาเล่นๆ เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่แค่การจับปลาซิวปลาสร้อยต่อไป แต่คือการลากคอบิ๊กบอสที่อยู่เบื้องหลังออกมาให้ได้ เรื่องมันเริ่มร้อนระอุขึ้นมาทันทีครับ ด้วยการเดินเกมเร็ว คือมีการออกหมายเรียกครั้งสำคัญที่ส่งตรงถึงบุคคลระดับสูง ให้เข้ามาให้การในการไต่สวนครั้งนี้ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ คุณรังสิมันต์โรมประกาศออกสื่อวันที่ 28 ตุลาคม แล้วให้เวลาคนที่มีชื่อเนี่ยแค่ 2 วันเท่านั้นเอง คือต้องมาชี้แจงภายในวันที่ 30 ตุลาคม โอ้โห นี่มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าเรื่องนี้มันด่วนแล้วก็ร้อนแรงขนาดไหน แล้วใครกันล่ะ ใครคือคนที่กำลังตกอยู่ในสปอตไลท์ของการสอบสวนครั้งนี้ มา เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูตัวละครหลักในเรื่องนี้กันเลยครับ เริ่มจากคนที่เปิดเกมนี้ก่อนเลย คนที่นำทีมลุยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คุณรังสิมันต์โรมนี่แหละครับ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ย เขามีอำนาจเต็มที่ในการเรียกใครก็ได้มาชี้แจง และดูเหมือนว่าเที่ยวนี้เขาใช้แบบจัดเต็มเลยครับ คนแรกที่โดนเรียก เป็นรัฐมนตรีที่ยังอยู่ในตำแหน่งเลยนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในรัฐบาลชุดปัจจุบันเลย ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น คณะกรรมาธิการยังเรียกตัวรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งมาด้วย ก็คือคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากรัฐมนตรีที่ยังทำงานอยู่ ยังมีอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเป็นอดีตบิ๊กข้าราชการที่เพิ่งจะลาออกจากตำแหน่งไปสดๆร้อนๆเลยครับ นั่นก็คือคุณวรภัคธัญญาวงศ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง การถูกเรียกตัวครั้งนี้เลยยิ่งน่าจับตามองเข้าไปใหญ่ แล้วอะไรล่ะ ที่มันเชื่อมโยงคนเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกันคำตอบมันไปอยู่ที่ชายปริศนาคนหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าเบนสมิธชื่อนี้แหละครับ คือศูนย์กลางของข้อกล่าวหาทั้งหมด และเป็นเหตุผลที่ทุกคนต้องออกมาชี้แจงความสัมพันธ์ของตัวเอง โอเค ทีนี้เราถอยออกมาดูภาพใหญ่กันหน่อยดีกว่า เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่มันคือปัญหาระดับประเทศเลย เรามาดูกันว่าทำไมการสอบสวนครั้งนี้มันถึงสำคัญกับภาพรวมของประเทศไทยมาก ปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังก็คือ ประเทศไทยของเราเนี่ยถูกมองเป็นศูนย์กลางหรือฮับของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติไปแล้ว ซึ่งคุณรังสิมันต์โรมก็ย้ำเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่คำกล่าวหาลอยๆ แต่มันคือความจริงที่อันตรายและต้องรีบแก้ไขด้วยด่วน และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเราคิดกันไปเองในประเทศนะ ข้อมูลที่คณะกรรมาธิการมีอยู่เนี่ย มันดันไปตรงกับรายงานจากหน่วยงานต่างชาติเป๊ะๆเลยครับ ไม่ว่าจะฝั่งอเมริกาหรือสื่อใหญ่ๆทั่วโลก คือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยมีน้ำหนักขึ้นมาอีกเยอะเลย แล้วพอเจอปัญหาใหญ่ขนาดนี้ จะจัดการกับมันยังไงล่ะ คุณรังสิมันต์โรมเขาก็วางแผนปฏิบัติการไว้แล้วครับ เป็นแผนที่เรียกว่า ตีขนาบสองด้านพร้อมกันเลย แผนนี้มันก็คือ แนวรบแรก กวาดบ้านตัวเองก่อนครับ ไล่จัดการเครือข่าย จัดการผู้มีอิทธิพลที่อยู่ในไทยให้หมด ส่วนอีกแนวรบหนึ่งคือไล่ล่าข้ามแดน ไปร่วมมือกับต่างชาติเลย เพื่อตามจับตัวการใหญ่ ๆ ที่หนีไปกบดานอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน เป้าหมายชัดเจนมากคือ ต้องเอาตัวพ่อมาให้ได้ ไม่ใช่แค่จับเหยื่อที่โดนหลอกไปทำงาน แต่มันมีเรื่องแปลกๆ แทรกเข้ามาเรื่องหนึ่งครับ คือกรณีของคุณวรภัคอดีตรัฐมนตรีช่วยคลัง มีข่าวออกมาว่า พอลาออกปุ๊บเนี่ยเขาขู่จะฟ้องสื่อที่เสนอข่าว แต่บริษัทที่ถูกกล่าวหาว่าเอาชื่อเขาไปแอบอ้างเป็นที่ปรึกษา กลับเงียบไม่ฟ้อง เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ ก็น่าคิดใช่ไหมล่ะครับ เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่การเรียกมาสอบสวนธรรมดานะครับ เพราะตอนนี้มันกำลังจะบานปลายกลายเป็นการเมืองที่แบบต้องชนกันตรงๆแล้ว และนี่คือจุดพีคเลยครับ คุณรังสิมันต์โรมออกมาเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี คุณอนุทินชาญวีรกูล ปลดร้อยเอกธรรมนัสออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีเลย โดยให้เหตุผลมาเป็นข้อๆเลยนะครับว่า มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในอดีต พยายามหลีกเลี่ยงการชี้แจงข้อกล่าวหา แถมยังชอบขู่ฟ้องคนที่พยายามจะตรวจสอบอีก ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายเกินกว่าจะยอมรับได้แล้ว เอาละครับ มาถึงตรงนี้สถานการณ์มันกำลังเดินไปถึงจุดที่เข้มข้นสุดๆ แล้วก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้มากมายเลยครับ ที่ทุกคนกำลังรอคำตอบกันอยู่ สิ่งที่เราต้องจับตาดูกันแบบห้ามกระพริบตาเลยก็คือ 1. คนที่โดนเรียกตัวเนี่ยจะมาไหม วันที่ 30 ตุลานี้จะมาให้การหรือเปล่า แล้วถ้ามาจะตอบคำถามเรื่องเบนสมิธว่าอย่างไง 2. รัฐบาลจะเอาจริงเอาจังกับแผนกวาดล้างนี้แค่ไหน และคำถามที่ใหญ่ที่สุด ท่านนายกจะทำยังไงกับข้อเรียกร้องให้ปลดคุณธรรมนัสจะกล้าตัดสินใจหรือเปล่า สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญที่สุดที่ยังคงค้างคาใจพวกเราทุกคนก็คือ การสืบสวนครั้งใหญ่นี้ มันจะสาวไปถึงตัวการใหญ่จริง ๆ ได้ไหม จะทำให้เกิดความรับผิดชอบขึ้นมาได้หรือเปล่า หรือว่าเครือข่ายอำนาจที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันจะยังคงแข็งแกร่ง จนไม่มีใครสามารถแตะต้องได้เหมือนเดิม เรื่องนี้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ